ที่ข้าวขาหมูอาโป
ครับผม
สวัสดีครับเชิญแนะนำเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ แบรนด์ของเราเริ่มขายครั้งแรกนะครับ ตอนปี 2555 จนถึงตอนนี้ก็เป็นเวลา
ครับ
10 ปีแล้ว
ครับผม
เรายังไม่เคยเปิดเป็นธุรกิจแฟรนไชส์นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมกับปตทแล้วก็หาลูกค้าที่ขายธุรกิจแฟรนไชส์นะครับ ราคาที่เราตั้งไว้อยู่ที่ 550,000 บาท อันนี้แล้วเราจะได้อุปกรณ์ภายในร้านทั้งหมด แล้วก็ส่งทีมงานเข้าไปช่วยขายช่วยเปิดร้านให้ในภายใน1อาทิตย์แรกนะครับ รายละเอียดของสินค้าของเราค่อนข้างเยอะ แต่วิธีการจำหน่ายแล้วก็อาหารของเราไม่ยากครับทำได้ง่าย ครับผม
โอเค550,000 บาทนี่ก็คือจะมีคนเข้าไป train สอนสูตรให้ทุกอย่าง
ใช่ครับ
ก็คือเราต้องใช้พื้นที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
พื้นที่แล้วแต่ลูกค้านะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ในราคานี้เราจะเป็นราคาอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ของทางร้านเกือบทั้งหมด
อ๋อ
แล้วก็พื้นที่แล้วแต่ทำเลอยู่ที่ลูกค้าเลือกครับ
โอเค
หลังจากนั้น สินค้าของเราเราจะทำการส่ง ingredient แล้วก็พวกวัตถุดิบให้ทั้งหมด เนื้อสัตว์อะไรพวกนี้เราจะดีลกับร้านค้าในพื้นที่ให้เพราะตอนนี้ทางร้านเราเป็นพันธมิตรกับเบทาโกรอยู่นะครับ
อืมโอเค
ครับ
แล้วมีค่าแฟรนไชส์ไหมครับ
ค่าแฟรนไชส์เราเก็บครั้งเดียวครับนั่นก็คือ
เก็บครั้งเดียว 550,000
หลังจากนั้น royalty fee ไม่มีค่า GP ไม่หักอะไรทั้งนั้น
ไม่มีแล้วไม่มีรายเดือนแล้ว
ใช่ครับไม่มีอะไรเลย หลังจากนั้นจะเป็นการซื้อสินค้าเลย ผู้สัญญาใช่ไหมครับ จะสั่งของจากเราซึ่งเป็นน้ำซอส แล้วก็น้ำจิ้มและวัตถุดิบในการประกอบอาหารทั้งหมดครับผม
เอาแล้วตัวขาหมูล่ะครับ
อืม
ตัวขาหมูให้ลูกค้าเป็นคนซื้อเองครับ แต่เราจะดีลในราคาพิเศษให้กับเบทาโกรหรือว่าตลาดในท้องที่ครับผม
อ๋อก็คือ
เราจะดูแลลูกค้าในส่วนนั้นมากกว่า เราจะไม่เข้าไปยุ่งในการตัดสินใจซื้อนะครับ
แต่ก็คือจะมีร้านแนะนำในพื้นที่
อืม
ใช่ครับ
ว่าถ้าพื้นที่แถวนี้ควรจะไปร้านแถวไหน
ใช่ครับ
นะครับซื้อยังไงซื้อยังไง
ใช่ครับ
นะครับโอเค อันนี้ก็เป็นธุรกิจที่น่าสนใจครับผมก็เดี๋ยวเรียนเชิญนะครับมาติดต่อ
ครับผม
ได้
สอบถามกันเพิ่มเติม
แล้วเจอกับผมอีกครั้งหนึ่งได้ที่เซ็นทรัลนะครับ วันที่ 18 เดือนกันยายนนี้จะเป็นงานอีเวนต์ของเบทาโกรนะครับ
เซ็นทรัลที่
อ๋อ
เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีครับ
สุราษฎร์
อ๋อ
ครับผม
นี่จริงๆอย่างที่นี่ก็มีเป็นร้านอาหารนี่ก็ไปลงได้เหมือนกันเนาะ
อย่างนี้ก็เราอย่างร้านผมสามารถการันตีเป็นยอดขายเดลิเวอรี่อันดับหนึ่งในสุราษฎร์ธานีได้เลย
โอ้ การันตียอดขายอันดับหนึ่งในสุราษฎร์ด้วย
ครับผม
สุดยอดมากนะฮะอ่ะโอเคขอบคุณทางข้าวขาหมูอาโปด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ